โอเค อ่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกโยคะกันนะคะ ก็จะเป็น Move โยคะนะคะ อันดับแรกจะเริ่มจากท่าไหว้พระอาทิตย์ก่อนนะสำหรับ Sun Salutation A นะคะ 4 รอบ ลำดับแรก เรายืนที่แมทด้านบนนะคะ เก็บขาคู่ชิด ถ้าใครไม่ไหวนะคะ เปิดปลายเท้าเป็นตัว V ขยับส้นเท้าออกให้ขาคู่ขนานได้ โอเค เราเริ่มที่ Mountain Pose ค่ะ หายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออก จากนั้น extend mountain pose วาดแขนขึ้นขนาบใบหู back bend ยืดอกเกร็งหน้าท้องให้เราหายใจเข้า งอเข่าพับตัว forward fold วางมือหย่อนศีรษะลงไปเลยนะคะ ให้เราหายใจออก flat back เลื่อนมือมาไว้ที่ใต้เข่า ยืดอกขึ้นมาสองแขนเหยียดตึง neck long คอยาวเราหายใจเข้า แล้วก็ไปต่อที่ crocodile พับตัววางมือถอยเท้าขวา1ซ้าย2วางเข่าสะโพกโด่งไว้ ยุบศอกให้อกแตะที่พื้นของเรา Cobra วางหลังเท้าเกร็งก้นสไลด์ เปิดหัวไหล่บีบสะบักหายใจเข้า จากนั้นเรากลับมาที่ downward facing dog ดันลำตัวยกสะโพกยืนด้วยปลายเท้ายกเข่า แนวตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมไว้นะคะ กับ downward facing dog ดึงสะดือขึ้น จากนั้นเรากลับไปที่ flat back ยกส้นเท้าย่อเข่าก้าวเท้าขวา 1 ซ้าย 2 วางมือใต้เข่าเหยียดศอกแขนตึงยืดอกหลังตรงหายใจเข้า กลับไปที่ forward fold อีกครั้งหนึ่งเราหายใจออก roll up ดึงสะดือไล่หลังพร้อมกับวาดแขนกลับมาที่ extend mountain pose หายใจเข้า ลดมือลงมาค่ะ อยู่ที่ mountain pose เราหายใจออก โอเคนะคะ ก็ทำแบบนี้อีก 3 รอบนะคะ ทีนี้เราจะโฟกัสถอยเท้าซ้ายไปก่อนบ้าง ในรอบที่ 2 mountain pose หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก extend mountain pose วาดแขน back bend หายใจเข้า งอเข่าพับตัว forward fold วางมือดึงสะดือ ผ่อนศีรษะเราหายใจออก flat back วางมือใต้เข่าเหยียดศอกแขนตึงยืดอกหายใจเข้า forward fold กลับลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถอยเท้าซ้ายเท้าขวากลับมาที่ crocodile วางเข่าสะโพกสูงไว้ค่ะ ยุบศอกอกแตะเราหายใจออก Cobra สไลด์ตัวหมุนไหล่บีบสะบักเกร็งก้นหายใจเข้า กลับมาที่ downward facing dog ให้เราหายใจออก กลับไปที่ flat back ยกส้นเท้าย่อเข่าก้าวเท้าซ้ายกลับขึ้นมา ตามด้วยขาขวาวางมือเหยียดศอกยืดอกหลังตรงหายใจเข้า forward fold เราหายใจออก ดึงสะดือ roll up กลับขึ้นมาค่ะ extend mountain pose หายใจเข้า ลดมือลงคลายท่าเราหายใจออกพอได้นะคะ ทีนี้ในรอบที่ 3 กับ 4 เราลองเปลี่ยนจาก crocodile แบบง่ายๆ วางเข่าลองไม่วาง แล้วก็จาก cobra เราลองเป็น up dog เลยนะคะ รอบที่ 3 ค่ะ Mountain Pose หายใจเข้า หายใจออก Extend Mountain Pose หายใจเข้า งอเข่าพับตัว forward fold วางมือเราหายใจออก Flat back วางมือใต้เข่ายืดอกหายใจเข้า ถอยเท้าค่ะ Crocodile ยุบศอกลำตัวคู่ขนานไว้เราหายใจออก วางหลังเท้าเกร็งก้นทรงตัวขึ้นมาเปิดไหล่บีบสะบักเก็บสะดือ หายใจเข้า Downward facing dog ยกสะโพกกลับขึ้นไป รักษาแนวตัวสามเหลี่ยมไว้เราหายใจออก กลับมาที่ flat back ยกส้นเท้าย่อเข่าก้าวเท้าขวาและซ้ายกลับขึ้นมา หายใจเข้าที่ flat back forward fold เราหายใจออก ดึงสะดือ roll up กลับขึ้นมาหายใจเข้า ลดมือลงคลายท่าเราหายใจออก โอเค รอบสุดท้ายนะคะ โฟกัสซ้ายนะ ก็ยังเป็น crocodile นะคะ option ยาก เหมือนเดิม Mountain Pose หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก Extend Mountain Pose หายใจเข้า งอเข่าพับตัว forward fold เราหายใจออก Flat back หายใจเข้ายืดอก Crocodile ค่ะ ไม่วางเข่า ยุบศอกเกร็งต้นแขนและแกนกลางลำตัวเราหายใจออก Up dog วางหลังเท้าแล้วยืดตัวเปิดไหล่บีบสะบักเก็บสะดือหายใจเข้า Downward facing dog ดึงสะดือยกสะโพกกลับเข้ามาเราหายใจออก ก้าวเท้ากลับขึ้นมาซ้ายและขวา ใน flat back เราหายใจเข้า forward fold ลงไปเราหายใจออก ดึงสะดือ roll up กลับขึ้นมาหายใจเข้า ลดมือลงคลายท่าเราหายใจออก โอเค นี่คือ Sun A ทั้ง 4 รอบของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ Sun B นะ โอเค หนูกดปิดก่อน